เคยชม ร่วมพี่รมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ยเคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นไม่เว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ยามอยู่เคียงคงสุริยะแสงส่อง ปวงชีวิตในโลกดำรงร่างใจ รักกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นแค้นใจรันจวน
เวลาแล้วเวลาจะหลับจะนอนได้กราบพระหรือเปล่าล่ะ
ค่ะค่ะ
กราบหรือหรือว่าไปกราบแต่หมอนเนี่ย
อ๋อก็ ส่วนใหญ่ก็สวดมนต์นะคะตอนเด็กๆอาจจะกล่าวหมอนไปบ้างโตขึ้นก็เริ่มสวดได้แล้วค่ะ
แล้ว เวลากราบเลยกราบตูมลงหมอน นั่นเรียกว่ากราบหมอนถ้ากราบพระกราบซะก่อนแล้วค่อยนอน
ก็
นั่น
ปัจจุบันนี้ก็ได้สวดมนต์ก่อนนอนเกือบเกือบทุกคืนค่ะ
เหรอ ต้องกราบพระซะก่อน ไหว้พระเปล่าล่ะ
ไหว้ค่ะ
เออต้องไหว้สิไหว้พระซะก่อน ไหว้พระอรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนได้ที่เท่าที่เราได้แล้วก็จากนั้นให้เหมาะสมจริงๆก็ควรจะได้นั่งภาวนาสักห้านาทีก็ยังดี คือนั่งภาวนา
ก็ ได้บ้างค่ะแต่ว่าไม่ทุกวันบางครั้งอาจจะเรียกว่าอาทิตย์ละสองสามครั้ง
เออ เออ
ก่อนนอนแต่ว่าไม่ได้ทุกวัน
ให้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 ขยับเข้ามานะให้ย่นเข้ามาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งให้ได้อาทิตย์ละสามครั้งสี่ครั้งต่อไปให้ได้อาทิตย์ละเจ็ดครั้งเลยทุกวันทุกวันมันก็จะดีนะ ภาวนาทีนี้เวลา เราภาวนาไปภาวนาไปมันสงบนะเวลาสงบนี่โอ้ยมันกระจ่างแจ้งไปหมดเลย ไม่มีอะไรจะสว่างยิ่งกว่าใจ พระอาทิตย์ร้อยดวงสู้ใจที่สว่างด้วยธรรมไม่ได้ เมื่อถึงเข้าถึงขั้นที่สว่างแล้วจ้าไปหมดเลย นั่นแหละจึงว่าพระพุทธเจ้าเลิศเลยพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่เลิศเลย สู้พระพุทธเจ้าไม่ได้สู้ธรรมไม่ได้สู้พระสงฆ์ไม่ได้ มันภาวนาจิตใจก็สว่างไสว เย็นสบายนะ
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ได้
เออ
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ได้ภาวนาบ่อยขึ้นนะคะ
เออเราอยู่ที่ไหนได้ทั้งนั้นภาวนาได้ เราอยู่ในบ้านก็ได้อยู่ในวัดก็ได้อยู่ที่ไหนได้นึกนึกพุทโธเป็นหลักเกณฑ์เราไม่ลืมพุทโธอย่างเดียวเป็นการภาวนาตลอดไปเลยไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนเราระลึกถึงพุทโธอยู่เสมอเสมอ แล้ว จิตใจจะมีความอบอุ่นทีนี้เวลาทำไปนานมันติดใจนะ ไม่ได้ไม่ได้ภาวนาพุทโธ ซะก่อนนอนไม่หลับไม่สนิทใจที่จะนอนต้องได้มานั่งภาวนาซะก่อน คือบางทีภาวนานี้มันสงบสงบจริงๆนะสงบจ้าเลยภายในใจ สว่างสวัยเกิดความมหัศจรรย์ในใจตัวเองจากการภาวนา นั่นแหละสำคัญมากให้เอาไปทำ มีสติจับ เช่นเราจะภาวนาพุทโธพุทโธเราให้มีสติจับอยู่กับพุทโธพุทโธสติควบคุมใจไม่คิดว่าแวกความแก่ไปทางอื่นแล้วจิตนี้จะสงบพอจิตสงบแล้วก็เย็นไปเลย จำมานะ เออดีละ